สวัสดีค่ะ ตกเย็นไหมหิวค่ะหิว
แบนนะคะ
น้องหญิงก็จะไปกินข้าวมันไก่ซั่วเหม่ยข้าวมันไก่นะคะ
เมื่อนี้น้องหญิง แล้วนะคะ
สาขาหนึ่งค่ะ อยู่ตำบลคลองมะเดื่ออำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ไก่
หรือว่าไก่วัดหงอนไก่นั่นเองค่ะ เขาบอกว่าเจ้านี้อร่อยทุกอย่างค่ะ
ว่าร้านอร่อย
น้องหญิงค่ะยูเทิร์นได้น้องหญิงก็ไปซื้อนะคะนั่งทานอยู่ร้านเลยจ้า แต่ราคาอาจจะสูงแน่นะคะ แต่ว่าความอร่อยถือว่าสุดยอดเลยจ้าเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศค่ะ
ร้านสาวดังที่วัดหงอนไก่ค่ะยูเทิร์นกลับนะคะค่ะ ยูเทิร์นแค่ตรงนั้นนะคะนี่ค่ะ จะว่าร้านนี้แซ่บค่ะเป็นมาได้ ราดหน้าแต่ไม่รู้ไปถึงจะได้กินราดหน้าไหม มักอย่างหนึ่งพี่หอยอ่ะเปลี่ยนใจแล้วดีกว่าแต่ร้านนี้ดังก็คือว่าไม่กินทุกอย่างเลยอะค่ะ นะคะอันนี้ก็ สิเป็นบ้านเราอพาร์ตเมนต์นะคะ จุดศูนย์รวมคนยุคเก่านะคะ เดี๋ยวนี้ก็มีซีเจมาเปิดนะเซเว่นเปิดนะคะฝั่งตรงข้ามค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินก็ มีเซเว่นมาเปิดด้านหน้าเหมือนกันนะอยู่คนละฝั่งเลยค่ะพอได้สะดวกฟังได้ไปฟังนั่นค่ะมีตลาดแต่ตลาดทางนี้บ่ค่อย work ปานใด ทางนี้ก็บ่ work คือกันค่ะ น้องหญิงก็ได้ขับรถมาเมืองค่ะนี่ค่ะเขากำลังสองทุ่มเลิกงานกันสนั่นหวั่นไหวค่ะ บ้านเราอพาร์ตเมนต์ก็ยังมีคนมานอนอยู่นะคะ ค่าแพ้เอ่อค่าที่พักถือค่ะหกร้อยกว่าบาทค่ะ มาเด้อบริษัทมาพัก แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อคนสายประหยัดมากๆนะคะ เอ่ออาทิเช่นพม่าค่ะปกติมานอนอยู่นี่เป็นแบบมีเพื่อนฝูงมันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ อันนี้ปั๊มแก๊สที่น้องลงยิงมาลังรถประจำค่ะ โอ้โหเจอไฟเขียวไฟแดงอันนี้คนเดินนะคะ ไฟแดงนี่คนเดินข้ามฝั่ง เนี่ยคนงานเลิกงานเยอะๆโอ้ยบริมาเวลานี่ ด้นเติบคนงานหลายนะคะโรงงานเนี่ย โรงงานขนมค่ะ คนเดินเต็มเลยฝั่งซ้ายมือ เอ๊ะทำไมรถฉันเป็นแบบนี้ อาจจะไปเขาอยู่หน้าวัดงอนไก่นะคะซอยหน้าวัดงอนไก่ค่ะ อันนี้เขาเลิกงานแล้ว เออพนักงานก็เยอะเหมือนกันนะ เต็มเลยเพิ่งรู้ว่าพนักงานที่นี่เยอะ เลิกงานสองทุ่มนะคะ อ่าตายแล้ว สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ทำไม ไม่ได้เลยโทรไปถ่ายไม่ว่างทุกวันตลอดเวลาเลยอะค่ะ อ่าดิฉันสิบแปดจุดดิฉันสิบแปดนานแล้วนะ เขาจะสั่งของนะคะ อ่า เออไม่คืนก็บุญหัวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฉันกำลังนั่งตัดอันนี้แป๊บหนึ่งให้มันถึงจะถึงละ อีกสองนาที จะโทรไปแป๊บหนึ่ง เอ่อดิฉันจะเรียวแล้วนะคะนี่นี่นี่มองเซเว่นนี่ค่ะ มองวัดงอนไก่เนี่ยค่ะมองนี้ค่ะมองนี้มองนี้แต่ไม่รู้ว่าจะมีที่ กินหรือเปล่านะคะ ไปเมืองก่อนจ้านี่ เปิดไหม เขาบอกเขาเปิดนะ เออนี่เหรอ นี่ไง ชื่อว่า ก๋วยจั๊บน้ำสดสีเหมยเหรอข้าวมันไก่สีเหมย ขอข้าวเยอะๆ ซิวเหม่ยข้าวมันไก่นะคะน่าทานมากจะบอกว่าเขาบอกว่าสูตรเด็ดของเขามีหลายอย่างค่ะน่าทานแต่เขาปรับราคาขึ้นแต่วันที่หนึ่งเดือนหกนะคะ อืม ข้าวมันไก่ผสมค่ะ
น้องหญิงหิวแฮงค่ะซื้อข้าวมันไก่ผสมราคาแปดสิบบาทนะคะ
ข้าวมันไก่พิเศษแปดสิบบาทนะคะมีน้ำซุป
มีทั้งข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่
อันนี้ก็จะเป็นมันไก่นะคะแล้วก็
แล้วก็น้ำซุปน้ำซุปนะคะ
มันทอดนะคะ
จะบอกว่าแซ่บหลายค่ะโอ้โห
ไก่ทอดว้าวน่าทานมาก
แซ่บมาเด้อ